ครับสวัสดีครับผมชาติชายน้อยสกุลครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเป็นเจ้าของโครงการสะพานบุญครูหนึ่งเมืองแม่ฮ่องสอนครับความพอเพียงในการดำเนินชีวิตของผมนั้นผมจะวางแผนในการดำเนินชีวิตไม่สร้างในสิ่งที่เกินตัวเองนะครับวันนี้เรามีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่แล้วก็มีการวางแผนในอนาคตว่าเราควรจะต้องมีสิ่งที่ทดแทนและสำรองไว้ในอนาคตนะครับแล้วก็จะไม่พยายามสร้างหนี้ที่ในส่วนที่ไม่จำเป็นขึ้นมาครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยเพราะว่าผมถูกฝึกมาในเรื่องของความเป็นครูมาตลอดชีวิตแล้วก็ผมรับราชการเป็นครูมาทั้งหมด26 ปีและมีการสอนให้เด็กๆที่เป็นลูกศิษย์นั้นได้เป็นคนที่มีวินัยมาทั้งชีวิตครับสำหรับความสุจริตสำหรับผมนั้นผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเราเองนั้นมีคุณค่าความซื่อสัตย์และความสุจริตนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนที่ดูมีคุณค่ามีคนนับถือมันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นผมมีความเชื่อเช่นนั้นครับ ส่วนเรื่องของคุณธรรมอีกข้อหนึ่งซึ่งผมได้ดำเนินมาตลอดก็คือในเรื่องของความเป็นจิตอาสาคำว่าจิตอาสานี้คือทำยังไงที่สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นชนชาติใดศาสนาใดซึ่งตัวผมเองนั้นนับถือศาสนาอิสลามไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธศาสนาคริสต์หรืออิสลามหรือชาติพันธุ์ต่างๆนั้นผมจะพยายามช่วยเหลือให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับในสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความเป็นอยู่เป็นต้นนะครับส่วนตัวผมเองนั้นปัจจุบันนั้นผมไม่มีพ่อไม่มีแม่เนื่องจากท่านทั้งสองนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ผมก็ยังเลี้ยงดูคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของแม่มาเพราะว่าท่านเลี้ยงผมมาตั้งแต่ผมยังแบเบาะอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยงมาจนกระทั่งผมเรียนจบปัจจุบันนั้นผมได้ ทำงานผมก็รับท่านมาอยู่ด้วยเพื่อที่จะได้ดูแลท่านนะครับบุคคลที่เคยช่วยเหลือผมจะไม่เคยลืมพระคุณของบุคคลเหล่านั้นช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันและดำรงในเรื่องของการกตัญญูรู้คุณคนครับผมการ ถ่ายทอดคุณความดีให้กับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นเด็กและเยาวชนหรือคนอื่นที่เขาอยากทำคุณความดีเนี่ยผมก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะให้พวกเขาเหล่านั้นได้เห็นว่าการที่เรานั้นได้สร้างการช่วยเหลือให้กับเพื่อนมนุษย์นั้นมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากมายขนาดไหนนะครับในสิ่งที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการสะพานบุญคูหนึ่งเนี่ยผมพยายามเข้าไปถึงทุกชนชาติทุกศาสนาเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้มองว่าผมยึดถือความเป็นมนุษย์ของคนมากกว่าชนชั้นที่เกิดขึ้นไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นต่างด้าวไม่มีสัญชาติใดๆต่างๆผมก็จะสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือเขาเหล่านั้นผมก็พยายามไปถ่ายทอดให้กับน้องๆเยาวชนเด็กนักเรียนเพื่อนร่วมงานและพี่น้องประชาชนในโอกาสต่างๆที่ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายทอดแล้วก็สิ่งที่ผมทำอยู่นะครับ